อายุน่ะ
จะพูด ไม่คิดไม่ออกไงเมื่อกี้จะ อะไรแล้ว
หึ
อ้าว เจ้าอยู่บ้านสินะบ้านน้ำสินะ
ใช่แล้วน่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ฉันก็จะพยายามปกป้อง เจ้าไว้แล้วกันนะ พอดี เพื่อนของข้ามีเรื่องกับบ้านน้ำอ่ะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
หวังว่าเจ้าจะไม่เป็นอันตรายไปนะ
อืมข้าหวังว่าจะเป็นแบบนั้น
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าค่อยไปขอเพื่อนให้นะให้เว้นเจ้าไว้ กับเพื่อนเจ้าด้วยแล้วกัน
ขอบคุณนะ
จะพยายามไปพูดให้ แต่ก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้มาก แต่ว่าแต่เจ้าอายุกี่ปีแล้วนะ
18น่ะ
แต่ พอตอนฉันรู้สึก ข้ารู้สึกแก่ไปเลย
<laughs>
ห่างกันกี่ปีนะ18โอ้ ไม่พูดดีกว่า ถือว่าอายุของข้าเป็นความลับละกันนะ
ได้เลย
อืมแล้วนี่ จะมีเรียนวันไหนนะ งั้นก็ลงมาไหนนะ
อืมไม่รู้สิอาทิตย์หน้าเหรอมั้ง
อาทิตย์หน้า แบบนั้นก็ต้องเตรียมตัวแล้วละสิ
นั่นสินะ
ฉันอยากออกอยากขึ้นไปบนดาดฟ้าไปนั่งดูดาวนะไปด้วยกันไหม
ได้สิ
อืมเดี๋ยวฉันอุ้มเอง
อืม
เนี่ย พอดีฉันวิ่งเร็วอยู่นิดนึง เป็นจิ้งจอกแล้วมีแรง เออ ฟูยุมีอาหารไหม
ว่าไง ข้ามีปลาอยู่นะเอาไหมหรือเอาขนมปังอะ
ขนมอะไรกันนะ
ได้เลยสิ
โอ้ย
มาตรงนี้เลย
โอเคได้กันต่อ
แล้ว
อืม
ข้าบอกรอบแล้ว
เอ้ยฉันจะจีบสาวเว้ย
เจ้าขยันนั่นมันไม่ใช่สาว
ข้า ผู้ชาย ข้าผู้ชายเดียว
มันเป็นผู้ชาย
สาวสองเว้ย นั่นแหละฉันจะจีบสาวสอง
อ๋อไม่แกฟังเอ้ย พี่พาข้าก่อน พาข้าก่อนพาข้าก่อน
น้อง
ไม่ข้าไม่จะไม่แย่งสาวพา พาข้าก่อน เออ
อะไร
เจ้าต้องไปคุยกับเจ้าต้องไปคุยกับคนของเขา
คุยมาแล้ว เขาบอกว่าจีบได้นะ
What? คนไหนอะ
สองคนนั้นแหละที่อยู่กับเขานะ
คนนั้นอยู่กับเขาคนไหนไว้กูจะรู้ไหมเนี่ย โอ้
ไอคนที่เป็นปลาน่ะ
พี่ คนนี้ไปปะนั่นคนของมึงเหรอนั่นคนของคุณเหรอครับ
ใช่ไหม
นั่นเพื่อนข้าน่ะอ่านแล้วไป
พูดดีๆสิ เขาเป็นพี่เขยใน อนาคตเลยนะ
เอ้ยน้องเขยน้องเขยน้องเขย
อ่าน้อง <laughs> เอาตอนที่
มันน้อง กิน
เลยมาเลยช่วงนี้ง่วงนะ
โอ้ อือหือค่าแนะนำนะคือแนะนำใส่เสื้อดีๆหน่อย
อืม
นี่ก็ดีแล้วนะ
เป็นห่วง มันไม่น่าดีมันไม่น่าดีอ่ะเอออย่างน้อยก็เอาถอดเสื้อคลุมเอาให้สาวเขาหน่อยก็ดีมันจะได้เป็นสุภาพบุรุษในสายตาเขา
ถอดถ้าถอดได้ถอดให้ไปนานแล้วเอ้ย
อืมไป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 
เองคิดว่าพี่เองเป็นคนยังไงล่ะ
คนชั่วคนถั่วดำคนตีหลี ไปไป
อืมอย่าไปฟังนะ เอ้ยชูจิ
อ้าวจะเอาไหมเนี่ยเอาไม่เอา
เอาเอาสิเอาสิ พี่เองจะอดตายแล้วเนี่ย
นี่ค่ะรีบตามมาดูเพราะมีคนโทรมาแจ้งแล้ว
มีคนโทร ยังมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ข้าไม่มาดูความปลอดภัยที่ข้าไม่ได้มาดูความปลอดภัยพี่นะข้ามาดูความปลอดภัยของสาวที่จีบอยู่
อ่ะ
ทำไมคิดว่าเขาจะไม่ปลอดภัยล่ะ
ข้าว่าเขาไม่ควรอยู่กับเจ้าตั้งแต่ที่เจ้าควรไปจีบเขาแล้วข้า รู้สึกว่าเจ้าอันตรายที่หนีไปทั่วมองสาวไปทั่วเหล่มองสาวไปทั่วข้ารู้ว่าเจ้าน่าจะมีสาวอีกสองสามคนที่ เจ้าไปจีบมาข้ารู้
ดูพูด เสียหมดแล้ว
ข้าไปนอน อย่าไป
อ่า
สาวมานะเดี๋ยว เจ้าเสียซีตั้งแต่เด็กแล้วนู่นข้าจำได้เจ้าเคยโดนสาวเอาอยู่
ไปไปไปไว้เจอกัน ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ไม่บนสุดแต่ก็นั่งได้อยู่อย่าไปฟังน้อง ข้ามากแล้วกัน คือฉัน ไม่ใช่คนอย่างนั้นถึงจะเดินไปทั่วก็เลย
อืมข้าจะพยายามเชื่อแล้วกันนะ
โอ้โห พยายามเชื่อ เอ้ย
ข้าหยอกเล่นน่ะข้าเชื่ออยู่แล้ว
ก็ โอเค โอเคครับ อืม บรรยากาศข้างนอกดีกว่าเยอะเลย
ใช่บรรยากาศดีมากเลยนะ
บรรยากาศจะดีกว่านี้ถ้าไม่เจอน้องเมื่อกี้
<laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เปล่าก็แค่น้อง มาพูดให้ฉันเสียหายนิดหน่อยนะ เอาซะรู้สึกทำตัวไม่ถูกเลย คิดว่าพี่เป็นคนยังไงเป็นคนสารพัดเลย ว่า ว่าแต่ ปุยุเองชอบกินอะไรนะ
ชอบกินปลาน่ะ
ปลา แล้วเพื่อนเองเป็นปลานะ
อ๋อข้าไม่กินข้าไม่กินคนที่เป็นเพื่อนข้าแน่นอน
อืมนั่นสินะ
ข้านับทุกคนเป็นเพื่อน
หวังว่าเองจะไม่ฝันแล้วเผลอกินเพื่อนตัวเองไปตอนนอนนะ
<laughs> ข้าไม่กินหรอกน่ะ
เออแวมไพร์เพื่อนของข้าก็เหมือนอยากกินเพื่อนเจ้าอยู่นะ
ฮะ
ใช่ตอนนั้นเห็นพูดอยู่นะ เขาอันตรายเลยเชียว ฉันก็ช่วยห้ามอะไรเยอะไม่ได้อะ กฎของโลกนี้มันผู้แข็งแกร่งจะได้อยู่รอดส่วนเรามันอ่อนแอไงเราก็เลยต้อง ต้องอยู่กับผู้แข็งแกร่ง
อืม
อืม พระจันทร์อยู่กับที่สวยจัด อืม
พระเจ้าสวยจังเลยนะ
ก็ นั่นสินะ พระจันทร์คืนนี้สวย กว่าทุกวันอีก เพราะว่าน่าจะ เออมีเจ้ามานั่งดูด้วยนะ ฉันจะบ้าตาย เพื่อนเธออยู่ไหนอะ
เอิมน่าจะนอน ที่หอแล้วล่ะ
เดี๋ยวฉันพาไปส่ง
หืม
เดี๋ยวฉันพาไปส่งนะ
ได้เลย
พอดีจะไปนอนแล้วด้วย เอ้ยทางลัดดีกว่า
น่าจะเจ็บเอานะ
ไม่เป็นไร จะเจ็บ เห็นไหม ไม่เจ็บมาก
อืม
เพื่อนเจ้ากลับหอแล้วเหรอ
น่าจะใช่
โอเคงั้นไปส่งที่หอกัน
ไว้เจอกันนะ
โอเคไว้เจอกัน เนี่ยเขินว่ะเล่นอะไรแบบ
เขิน
ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยประเด็นอะโดนชงมาแบบนั้นละ
อืมจริง โคตรชงเลย
ไอ้เหี้ย ทำไมอะเขินว่ะ
ไม่น่าเชื่อจะโดนชงขนาดนี้
ฉันพูดอะไรไม่ออกไม่ได้เตรียมบทไม่ได้เตรียมอะไรเลย
จริงไม่ได้เตือนอะไรเลยอะ
อ่า เข้าห้องนอน แล้วเพื่อนเองไปไหนมาแล้ว
น่าจะนอนแล้ว
เอ้ยทำไมรีบนอนกันจ้ะ
ไม่รู้สิ
จบแล้วก็ออกเกม
แต่ละ
เตรียมตัวนอนได้แล้วนะ อ๋อ
ไม่ละ
ใครจะเงียบมา
ไม่แล้วคือมึงเชื่อไหม ภาพจำเนี่ยเราอยู่ตรงนี้จน3 ทุ่มไอ้5 ทุ่ม4 ทุ่มอ่ะแล้วไม่เซิร์ฟปิดตรงเนี้ยแล้วเราก็อยู่ตรงนี้กันตอนเปิดโลก ไอ้คิดภาพจำอะ
ได้ได้
กูไม่เคยจำบ้านตัวเองเลย
อันนี้มีสีขาว
ชาเจน
อันนี้มีสีขาว
ไม่จะมอง
อะไรนะ
มังกร
ยูอีมีสีขาว
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ยูอี
อ่ะถอดปุ๊บมีแค่สองเว้ยแต่พอใส่ปุ๊บอ่ะ
มีสี
อะไร
เออ
ยิ่งอุ้มไปนะอะไร
What the fuck
ข่มขืนมันนะอุ้มไปข่มขืนมันนะ ระวังนะน่ะโอ้ยโอเล็กเป็นอย่างนั้นนะอันตรายนะบอกก่อน
เขาว่า อุ้มไปทิ้งแล้วก็วิ่งวิ่งกลับมา
แปลงร่าง
ทำแล้วอีก
โอ้ยดูไอ้โก้ยเหี้ย
คือตัวมาแล้วแต่วิญญาณยังไม่อยู่อะ
ทำไมวะ
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
มันเร็วชิบหาย
จิงจอกมันเร็วกว่าไงจิงจอกมันเร็วกว่า
จิ้งจอกเท่าไหร่อะ speed อะ
ไม่รู้
ลองถามดู
ก็ห้าป่ะที่เราอุ้มเร็วมากเลย
เร็วจริง
หรือว่า
เอ้ยมึงกูอยากเห็นมากเลยว่าไอ้ชื่ออะไรวะไอ้ทะเลกับไอ้
ดูดิดูดิดูทำดิดูมันทำดูมันทำ
อุ้ย
ดูมันทำดูมันทำดูมันจะสู้กับคอมดิดูมันสู้กับคอมพี่อ่ะดูมันทำ
ทำอะไรกันเอ่ย
ดูไม่งโดนแบบสู้กับคอมพี่อ่ะกูจะตายแล้ว
ทำอะไรกันอ่ะ
ดูมันทำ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 
ไอ้เหี้ย
มันทำอ่ะเนี่ยมันทำกูแพนิคเพราะอย่างนี้เนี่ยกูยิ่งไม่มีเลือดอยู่เนี่ยโอ้ยไม่เลย
นกเขียวจากไหนบอกฉันที
เอายาฮิวมาเลยเอายาฮิวมาเอายาฮิวมากูขี้เกียจกินข้าวเอาเลือดแล้ว
เดี๋ยวนะยาฮิวเขา
ไม่ได้
เตะด้วยเหรอยาฮิวอ่ะ
ไม่แจกนะ มีใครทำตุ๊กตาหล่นไหมว่ามีใคร
ผู้ใดครับผู้ใดครับบอกดีผู้ใดใครอุ้มผมเฮ้ยปล่อยผมลงอยู่นี่
ยูอี
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ยูอียูอีใจเย็น ไอ้เหี้ยยูอีเองยูอีเอง
ไม่ได้จำไม่ได้ใคร
ยูอีเองยูอียู
อ๋อ ขออภัยครับ ขออภัยครับ
ไม่มีแต่คน
เห็นคนอื่นแล้วใส่เปลี่ยนไปบ้าง
อย่าลุมผม ผมไม่ตัวเตี้ยเฮ้ยใครเนี่ย
อะไรกูเองเพื่อนกูพี่สาวไงพี่สาวสุดสวยของมึงไง
พี่สาว
เชิญ ผมพูด
เฮ้ยมีอะไรบอก
พี่สาวคนนี้เลย
คืนเงิน20ดิคืนเงิน20ดิ คืนเงิน20ดิเอาไปแล้วก็หายไปคืนดิ ไม่มีตังค์แดกข้าวไอ้เชี่ยมากี่มาไง ดูเอาลาพิษแม่ง ไอ้เชี่ยดูพิษล่างแม่งเอามา
มากี่ มา ไอ้เหมียวไอ้เหมียวตัวเลยปะเนี่ยตัวเลยปะเนี่ย
เอาอาจารย์บางกี่บอกว่าจะมาหลอกๆทำไม
ไอ้เหมียว
ตัวก็ดูตัวละครตัวเตี้ยอุ้ย ดูคนตัวเตี้ยดิ
คืนเงินนะครับ แหม
ดูดิ
มี
เขาใส่ชุดแล้ว
จ่าย ดีได้
ไม่ ไม่ ไม่มันใส่ชุดนี้อีกแล้วอ่ะมันเป็นใส่ชุดเซลอีกแล้วอ่ะ
ใครจะใครวะ
เออช่างไม่เป็นไรเอาไป
เขาให้
อยู่ดีมีเรือธงเฉยเลยอ่ะ
มันไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
คุณเซรีคุณเซรี
เชื่อปะแบตเพิ่งกลับมาแบตแม่งเสื่อมตั้งแต่ตอนประมาณ2 ทุ่ม
คุณเซรีคุณเซรี
เฮ้ยมาดิ ไม่บอกพี่สาวว่าอย่า
คุณเซรีอยู่ไหน
เจอแม่งทีไรกูจะแพ้ นะบอกเจอสอนเมื่อไหร่ก็ดี
บอกว่านะพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่หน่อยพูดใหม่หน่อยอะไรพูดใหม่นะพูดใหม่หน่อยนะ กลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่กลับมาพี่พี่กลับมาพี่พี่กลับ
คุณเซรีคุณเซรี
พี่กลับมาก่อนพี่พี่กลับมาก่อนพี่ พี่กลับมาก่อนพี่พี่กลับมาก่อน
กูกลัวแล้วกูกลัวแล้วย้ำกูเลย
อะไร
คนร้ายเลย
อะไรอะไรเลจิเลจินี่เลจินี่เลจิกลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่กลับมาก่อน พี่
กูแพ้ดิแดกไอ้เหี้ยกูเจอนกอ้วนไปไอ้นกเขียวไอ้กลัวเยอะ
พี่โคโค่พี่โคโค่ ผมไปซื้อยามา ผมไปซื้อยามาเว้ย
พี่ทำอะไรกันคะ
พี่ผมซื้อยาอะไร
เดี๋ยว มาไอ้หนูมาไอ้หนูมาอย่าเราอย่าไปรับฟังอะไรที่มันรู้สึกว่ามันอันตรายเลยไอ้หนูใช่พี่
คุณโคโค่คิดว่าผมซื้อยาอะไร
อะไรนะ
ซื้อยาคูชาเรลู โอชิ ตา โบคุโว ไม่ใช่กูก็ว่าทำไมมันคน
ไม่เหมือนจริงเลยเว้ยกูแบบตอน
ฟังอะไร
กูดูในฟอร์กูเห็นรูปภาพแบบไอ้เหี้ยนี่มันเป็นไอ้สัตว์อสูรตอนไหนวะไอ้สัตว์ในดาบพิฆาตอสูร
แบบว่าภาพในหัวตอนแรกคือแบบโคคุชิโบ
มันคือโกคูจิโบผสมซากุระ
ไม่เคยดูอะแต่ว่าเออ
แล้วเอาเสื้อยูริจีมาใส่
ยังครับ พอเถอะแต่กูนอนกูนอนของกู
ไหนๆก็นอน
ยัง
ดีกูไม่ผิดกูยังครับ
ไอ้ยัง
ยังครับ
ไอ้ยัง
ยังครับ
โอ้
spoil ชุด
ไปเลยไปครับ
spoil ชุดไอ้นี่ของหลอดโดเนท
อ๋อ
ไหนวะ
อืม
นี่ชุดนี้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 
อ๋อ
ชุดนี้ชุดนี้เนี่ยชุดนี้
เออคำถามไอ้เหมียวไอ้เหมียวไอ้เหมียวหนูเลิกลูก
ไม่คิดถึงมาก มึงใครเนี่ยไอ้เนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ฮะ
หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครเนี่ย
กลัวเลือดไหมกลัวเลือดไหมกลัวเลือดไหม กลัวไหม
อืมไม่ค่อยไม่ค่อย
หนูกลัวเลือดไหมฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ทำไมรูปหน้า
อ๋อโอเคไม่คือไอ้ตรงที่ตรงนี้ทั้งหมดแม่งมีแต่คนที่แบบคนตายอ่ะ
มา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 
<laughs>
ไม่ตาย
เอา
เดี๋ยว
ผมไม่ตายแล้วผมก็
เลยกันเลย
นี่มานี่มานี่มา
ได้นะ
กูไอ้เหี้ยเนี่ยตายละไอ้เนี่ย
ผมก็ไม่ตาย
ได้
ตายไอ้เนี่ยตาย
มีคนเก็บโลแล้วมีคนเก็บโลแล้ว
ผม
มีคนเก็บโลแล้ว
ผมได้คู่จิ้นใหม่ละผมได้คู่จิ้นใหม่ละผมไม่เอาคุณซีละ
ผมได้มันคอสูแล้วผมได้มันคอสูแล้ว
ผมไม่เอาคุณซีละผมเอาคู่จิ้นใหม่ก็ได้
อะไร อะไร อะไรเนี่ย
ขอร้องว่าอย่าทำ
มาเดี๋ยว
ผมมีคู่จิ้นใหม่ละผมทิ้งคุณซีละ
แค่อาสูรธรรมดาตัวนี้
เอ้ยผมไม่ทำอะไรเลยผมไม่ทำอะไรเลยคุณ
คุณเซรีคุณเซร
ไปเกตเถอะนะคุณ
ี
ผวาหมดแล้วเนี่ย
ว่า
ผมทิ้งคุณซีละผมเอามีคู่จิ้นใหม่ละ หยอกหยอก
ไม่ใช่
ใช่
หมายความว่าไง
จิ้งจอกม่วงอ่ะ
โห
จิ้งจอกม่วงตัวนั้นอ่ะ
ใครคุ้นไหมฮะ ภาพนี้
เขาจิ้นเพื่อนผมเขาจิ้นกับจิ้งจอกม่วงตัวนั้นอ่ะ
ภาพนี้ใครคุ้นไหมครับ มีใครคุ้นภาพนี้ไหมครับ
ภาพจำยังชัดเจนเดี๋ยวใครไม่ตอบกูก่อน
ไลท์
ผมม่วงผมม่วง
ใคร
ไอ้ราม
อ่ะคนชื่อเลียวอ่ะ
ไอ้เรียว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 อยู่บ้านไฟอยู่บ้านไฟเรียวอยู่บ้านไฟใช่ใช่
ผม เอามาคืนนี้ดีก็ไม่ให้คืนดูเขาเลย
กูตายกูตายกูตาย
เขาจิ้นผมอ่ะเฮ้ยไปไหน
ใส่ชุดนี้อีกแล้วเหรอ
บ้านไฟอยู่ไหนบ้านไฟอยู่ไหนมันกลับบ้านยังมันกลับบ้านยังบ้านไฟอยู่ไหน
ไปไหน
มันกลับบ้านยังมันกลับบ้านยัง ผมไปตามผมไปตามผมไม่ได้เดี๋ยวผมมา
มันอยู่ VC12 มันอยู่ VC12 มันอยู่
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
VC12 มันอยู่ VC12 ไอ้เหี้ยอยู่ VC12
เลยนั่นแหละทำไมกูถึงผวาไอ้เหี้ย
กูไม่ได้
ทำไมกูถึงผวาไอ้เหี้ย
เรียบ
มันอยู่ VC12 อ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมไม่พูดถึง
คู่จิ้นใหม่คู่จิ้นใหม่ก็คุณซีไม่ยอมเล่นบท
ทำไมพูดถึง
อ่าเดี๋ยวถามให้อยู่ไหนถามเดี๋ยวถามให้อยู่ไหนเดี๋ยวถามให้อยู่ไหน
คู่จิ้นสักทีแล้วอยู่ดีก็มีคนชง ชงอย่างแรงเลยอ่ะก็ชงแรงมาก ชงซะเข้มเลย
ไม่ไหวแล้ว
เพื่อน
อะไรนะ
รู้ที่แล้ว
อะไรนะขออีกที
ชงซะเข้มเลยอ่ะ เพื่อนผมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เพื่อนผมปลาโคตรชงเข้มอ่ะ ชงแบบโอ้โห
มึงใครอ่ะ มึงใครอ่ะ
ปลาคือเขาชงเข้มมากอะปลาตัวนั้นอ่ะโคตรชงเข้มเลย
มึงใครเนี่ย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 
ไปกลัว อย่ามาใกล้กู
จะบอกว่าไอ้
อย่ามาใกล้กู
ออกเซิร์ฟไปแล้วไอ้นี่ออกเซิร์ฟไปแล้วออกเซิร์ฟไปแล้วออกเซิร์ฟไปแล้ว
อ๋อคือมันเราโอ้เสียดายว่ะอย่าไปเจอหน้าไม่ก็เจอหน้ามันทุกวันเลยแล้วนี่ว่ะ อันนี้ใครครับ
กลัวแล้ว
แล้วแบบไม่ได้เตรียมมาด้วย อยู่ดีมาขอจีบอายเลย เหี้ยเขิน
ตัวอะไร
เข้าชิดหลังแล้วตอบเลยเพื่อนเข้าชิดหลัง
อุ้ยเหี้ยอะไรสัตว์นะ ว่าไงนะว่าไง
เขาอยู่ดีเขาจับจิ้นเลยอ่ะไม่สนผม
มันหมดแล้วก็
ใครวิ่ง
เข้าชิดหลังแล้วตอบ
ใครอุ้มกู
เข้าชิดหลังแล้วตอบ
ไม่อย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมัน
อะไร
ตอนไหนแล้วอ่ะตอนไหนแล้วอ่ะโอ้ย
ไม่ต้องไปฟังมันไม่ต้องไปฟังมัน
หน่อยว่ะเหี้ยหน่อยว่ะไป
เมื่อกี้
ใครเรียกกูว่า
ข้างหลัง นู่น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 คนนู้นคนนู้น
มึงใครเนี่ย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 
ไหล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 
ไม่ คนจักรวาลเนี่ยอันนี้ชาติที่แล้วเนี่ยชาติที่แล้วนะก่อนที่จะหาชินเนี่ย เนี่ยก่อนเจอชินเนี่ยก่อนเจอชินเนี่ย
ไม่มันก็ใช้ skin เดิมนะกูว่ามันใช้ skin เดิมนะ
รู้ตัว
skin เดิม
รู้เหรอ
อ่า
ใช่ใช้ skin เดิมเพิ่มเติมก็คือไม่มีเลือด
รู้ไหม story จบกูก็ใช้อันนี้
อันนี้ทำไมไม่ใครให้กูใช้เลยอ่ะ ทำไมไม่มีใครให้กูใช้เนี่ยทำไม story จบแล้ว
มันจะมี
ไม่ใช้
อยู่คน
ใครมันจับเรือผมจิ้นกับคนอื่นวะ ผม
ไม่
ใครวะ
ข้างบน
ผมไปหลอกเขาเองผมไปหลอกเขาเองผมไปหลอก
ใครหัวเรือใครหัวเรือใครหัวเรือ เฮ้ยคุณ
ผมไปหลอกเขาเองผมจะเป็นมากีไม่มีหัวผมจะไปหลอกเขา
ผมจะเป็นไลฟ์ตอนเจอชินผมจะวิ่งขึ้นไปให้เขาดู
เอ้ยเหมือนไม่เหมือนหัวใจเกมหลุดอีกแล้ว อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ เรือ
ออกเกมไปแล้ว
ไม่เด็กวิญญาณหลุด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 
ลำไหนช่วงนี้มีเรือเกิดหลายลำนะคะช่วงนี้ มีเรือเกิด
วิญญาณหลุดวิญญาณหลุดวิญญาณหลุด
หลายลำมากเรือตอนนี้ อยู่ดีก็มีเรือ
วิ่งขึ้นหน้าบอกแล้ว กูพร้อมแล้ว
ฟิ ช่วย
พี่ทำอะไรผมกูนะ
ตัวเตี้ยมากเลยอ่ะตัวเตี้ยมากเลยอ่ะมาไอ้เนี่ยไม่ใช่มากิอะไรวะเซจิเออใช่
มากีเซจิ
ไม่มูเราขอโทษ
เอ
มึงจะชื่อดีๆชื่อหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่แล้ว
ไม่มูเหมือนคนพูด
ไม่ได้ ไม่มีคนจำชื่อกูในโลลองไม่ได้ไอ้คนน้อยใจไอ้เหี้ยแม่งน้อยใจไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่รู้ว่าเนี่ยยูอีในโลนี้ชื่อว่าอะไรก็เลยไม่กล้าเรียก
เออไม่ได้จริง ไม่คือจำไม่ได้ คือเอาจริงว่าวันคนที่มามุม story กันเมื่อกี้คือ เยอะเกินเยอะเกินคาดกูจำได้ขนาดนั้นก็ถือว่ากูจำได้แล้ว
รวมตัวคนจากโลลองไอ้สัส
ถูกไม่มาครึ่งโปรเจกต์อะ
คือโปรเจกต์มาโลนี้อะคิดได้เลยดิ
แต่คือเยอะด้วยนะเยอะเด็ดเยอะด้วยนะ
ไหนลองดูอยากรู้มีเรืออะไรบ้างมีเรืออะไรบ้าง
เร็วมัน อยากเจอนกเขียวอีกรอบป่ะ
ไม่เอา
พอเหอะเขา มีคนกลัวมีคนกลัวแล้วอ่ะมีคนกลัวแล้วมีคนกลัวมีคนกลัวอยู่เถิด
ฉันเรากระตีนกเขียวกับบัตร
มองหน้าหน่อย
อยากถ่ายรูปอ่ะอยากถ่ายรูปรู้สึกแบบตรงนี้ไม่น่าถ่ายรูปมาเลย
ทำไมล่ะ
กำลังจะบอกแล้วว่าน่าถ่ายรูปอ่ะแล้วมันก็ตบเขาอ่ะแล้วกูรู้สึกกูคนรู้สึกอย่างว่ากูรู้สึกว่าแบบน่าสนใจเลยตรงเนี้ยน่าจะตอนนี้เห็นมีคนมาลุมมุงกันเลยแบบเอ้ยรู้สึกแบบเอ้ยน่าถ่ายรูปอ่ะแล้วเราจะแบบบอกเลยเอ้ยทุกคนมาถ่ายรูปกันแม่งซากิแม่งตบวิกลงอ่ะใช่สิเซรี่ตบพี่เบียน
เรียบร้อยคนไม่รู้
ได้
คนไม่รู้
ได้เราเป็นใส่ชื่อได้เราใส่ชื่อตัวละครลงไปในไอเอ็นดีจิตเลยฮะ
กูท้อง ไม่มูที่ด้วย
เราขอโทษเราแพ้เสียงในหัว
นี่
มีเมียเราขอโทษเราแพ้เสียงในหัว
วิใครวะใคร
ไปไหม
อันนี้คือคนไม่มูฟคนไม่มูฟเนี่ยแก๊งคนไม่มูฟ
จริง
อ๋อ
เออไม่เกี่ยวฉัน
ไม่เกี่ยวกับผม
คนเดียวนู่นนู่น
ตีทำไม มีไม่ได้หรอ
มาพูดแซกอีกมาพูดแซกอีกท้อเลย ดูไม่ได้เนี่ยจะแซกอีก
ไง
ผมมีปีแต่ผมไม่ได้ ผมมีปีแต่ผมมีไม่ได้ผมสุดท้ายมาเลย รู้ไหม
ไม่ได้สูง ฉันไม่ได้รู้สูงเขาเรียกว่าให้มาพ่อแม่ให้มาดี
แหม แหม
อะไร
รู้ทันอะ
แล้วเกือบตายก่อนแล้วไอ้เหี้ย
เกือบ
ไปเลย
เออใครเล่นน้ำพุครับ ใครเล่นน้ำพุ
ใช่จะถูก เลย
ใครเล่นน้ำพุหน้าโรงเรียน ใครเล่นน้ำพุหน้าโรงเรียน อ่ะลอง damage ไหมหนูอ่ะเดี๋ยวพี่เป็นไอ้นี่ให้สตาร์ให้ลอง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
damage ไหมหนูมา
หนูไม่อยากทำใครร้ายใคร
อยู่ว่าหน้าตาเปลี่ยน
แค่อยากลองเฉย
อืมโอเค
อยากลองอะไรบางอย่างอ่ะ
เอา พวกพี่ก็คือต้องครับ
ไอ้อยากลองไหม
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ไอ้โตเตี้ยใครได้
อะไรอะไร ลองอะไรลองไหม จะลองไหม
โตเตี้ย
ไม่บอกก่อนจะลองไหม
อยากลองอะไรบางอย่าง
ไม่จะลอง
เหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงทำกับ
ลองค่ะ
ไอ้เนี่ยวิเวียนอ่ะ
ไม่ ไม่วะไม่อยากตาย
ไอ้เหี้ย
คนชื่ออะไรไอ้ โคคูใช่ไหม ลืมชื่อคนลืมชื่อโอ้ยคนลืมชื่อ
อะไรนะ
ไอ้เนี่ย
โคคูหรือใครคูนะ
โอ้โหใครวะ
ชื่อครู
อ๋อ อัลไซเมอร์ขอโทษ
เรื่องอะไร
อะไรนะ
คือขอโทษเรื่องอะไรเมื่อกี้งงอยู่เลย
ไม่เมื่อกี้คือจำชื่อผิดนึกว่าชื่อไคคูเลยถามว่า
เออไม่
คือชื่อไคคู
อ๋อ
ไม่อยากขัดไม่อยากขัดแต่ว่ามันจะมีคนสองคน อยู่ VC แยกแล้วแบบเขาก็หวานกันอยู่อะแบบอยู่ข้างบนนะแต่ว่าเขาอยู่ VC แยกกันอะเออ เออ
เออผมรู้
อืม
ใครผมรู้ใครไม่ต้องบอก
อืม
ผมรู้ใครผมรู้ใครผมรู้ใคร
ไรเหรอ
โอ้โหทำไม
สองคนนั่นอ่ะ สองคนนั้นคุณเห็นไหม
ของคุณว่า
ทุกคนไหนหันหน้าทางนี้หน่อยทุกคนหัน
เชี่ยไอ้ไรนี่แม่งร้ายว่ะ
คนหันหน้าทางนี้หน่อยหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามานี่
ถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวเออถ่ายให้
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปกัน
ไม่ได้เหรอ
คนตัวที่อยู่หน้าคนตัวสูงอยู่ข้างหลังคนเปรย์ข้างหลัง ได้โปรด
ไม่ตัวเล็กมากอะคือแบบใครมีกล้องใครมีกล้องวะ